ครับสวัสดีครับพี่น้องนะครับมื้อนี้มาเยี่ยมเยียนทีมงานเนาะสายผู้เพิ่นมักนกนะครับต่อนกก็มาฮอดเฮือนเพิ่นแล้วล่ะครับ นี่ครับเจ้าของบ้านรถไถคันใหญ่สวัสดีครับท่านรองครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เออครับ โอ้เสียงเครื่องบินพี่น้อง อันรองประธานสภาครับ โอ้นกหลายเนาะครับ เดี๋ยวพาพี่พาน้องไปชมทางนก เพิ่นเพิ่นมักเลี้ยงครับตัวนี้บ่แม่นมักต่อไอ้ท่านรองเชิญครับทางนี้มื้อนี้บ่มีเก็บมาเยี่ยมเยียนทางทีมงานนะครับฮักแพงกันนี่พี่น้อง
ลูกพ่อครับ
อันนี้
ลูกพ่อห้าสิบ
อันนี้ อ๋ออันนี้
สายกุ๊ก
ลูกเพาะห้าสิบสายกุกไว้ท่านครับ
นี่คันน่ะได้โดนๆก็สิรุดไปซี่กุ๊ก
สามกุกบ่ครับหรือสี่กุก
ซับ ซับกุ๊กยืนนะครับ
โอ้อันนี้สายกุกที่ครับท่านรอง
ครับครับ
โอ
มาตาแม่สั่งมาตาละน้อง
้ อื
ก็เอานกปลาเฮาเนี่ยแหละครับทำ
ม ครับนกปลาลอยมาทับพี่น้อง
ครับ
อ๋อขออนุญาตท่านรองเพิ่นแล้วล่ะครับ เขากล้องคือที่ได้อยู่ <laughs> พี่พามาชมทั้งพี่ครับบันพี่น้องไก่ก็หลายครับเออเพิ่นมักเลี้ยงครับพุ่นพี่น้อง อันนี้สายสายนี่มันสายใดสายปลาบ่ครับท่านรองนี่
ครับครับ
โอ้สายปลาครับ สายปลาอันนี้อ่าเป็นนกต่อได้หรือนกอันไหนเนาะครับนี่
ตัวนี้นกไปไปเฝ้าแล้วขันเวลาแก้ขันน่ะก็ที่เขาคุมแล้วเอาตะข่ายไปดัก
นก โอ้เป็นนกดักดักตะข่ายครับพี่น้อง
ครับเป็นนกเฝ้า
เออเพิ่นเบิ่งแล้วว่าตัวใดเป็นจังไดแล้วก็เพิ่นก็เอาตะข่ายไปดักเอา
ดักมาได้
พี่น้องผู้ใดให้ที่ผู้เพิ่นสนใจเนาะมีแต่ตัวงามครับตื่นกล้องแน่ครับหน้าไม้อยู่นี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าตัวครับสิบตัวอันนี้เพิ่นสิเฮ็ดสิบกว่าตัวอันนี้เพิ่นสิเฮ็ดเป็นเอ่อเป็นกรงผสมครับนี่นี่ครับเพิ่นสิเฮ็ดถังยาวๆเอาไม้เข้าครับพี่น้องอืมเป็นกรงผสมอันนี้อยู่ในอยู่ในกรงผสมนี่เป็นนกแม่บ่ครับท่านรอง
ครับนกแม่ที่แยกจากนกผู
นกแม่ที่แยกจากนกผูนั่นครับ
ครับนกผู
ก็มีหนึ่งตัวนี้สองตัวนี้ครับที่เฮ็ดไว้อ่าที่ตัวที่สามครับกรงที่สาม
ในภาพไปเบิ่งแม่กำลังเพาะไข่
โอ้เดี๋ยวนี้ยังมีอีกอยู่แม่นบ่ครับนี่
ครับนี่ครับกำลังกำลังกกไข่อยู่ครับ
เอาอยู่ทางใดครับท่านรองบัดเอาครับไปเบิ่งทางพุ่นครับพี่น้องบัดนี้
ครับทางนี้ครับ เป็นสร้างเขามาครับ
ครับ โอ้อยู่นี่ก็บ่แม่นน้อยๆพี่น้องโอ้ยรถไถก็สามคันบุญครับ <laughs> ขับผู้เดียวเฮ็ดผู้เดียวจังได๋ไปดูมันพะโลอยู่นี่ก็อยู่นี่เป็น เพาะเอาบ่ครับซุ่มได้หลายอยู่นี่
นี่สายสายสาย
แถวนี่
มีหมูต่อแล้วก็เอามาให้ครับ
อ๋อเพิ่นต่อหมู่เขาเจ้าบ่มัก
ครับ
ซุ่มเขาเจ้าบ่มักเพิ่นก็มาให้เพิ่นมักเลี้ยงอยู่นี่ มีอยู่ขออนุญาตครับหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอยู่นี่ก็สิบโตครับ
นี่ นี่อีกสองตัว แต่ชุดหนึ่งอยู่ในนี่ครับอยู่ในสุ่ม
เอาอยู่ในซุ้มไก่ก็มีพี่น้อง ขอโทษขอโทษขอโทษมาเบิ่งครับบาน เงินครับ อันนี้เป็นลูกเพาะบ่ครับท่านรองนี่
ครับนกที่หมูต่อมาให้ครับ
จักโตแล้วครับอยู่นี่ป่านนี่หกครับ
หกหกตัวครับ
โอ้ยตัวนั้นข้อมันนั่นถึกบ้วง
แล้วก็หลุดออกมา
<laughs> โอ้พี่น้องเอ้ย อันนี้ผู้มักเลี้ยงเด้ครับนี่บ่แม่นมักต่อครับ
ครับครับต่อมาเป็น
เอ่อเพิ่นกำลังหัดอยู่ดอกว่า เลี้ยง อันนี้ลูกลูกลูกนกบ่ครับหรือนกต่อมาได้ไหมเบิดเลย
ครับมีมีนกต่อกับมีนกกระเนียดกับมีแล้วนกกระเนียดนกไอ้ตะไคร้กับมี
โอ้นกพันเนียด นกตะไคร่ก็มีอยู่ในนี่ละ
ครับกำลัง เดี๋ยวให้เซียนเพิ่นมาเลือกให้เดี๋ยวขึ้นคุ้มตัวใดก็
โอ้เอา
เซียน
สุดยอดครับพี่น้องเบิ่ง หม่องเพิ่นผสมเป็นหลักอีกเทื่อนึงครับ อันนี้มัก มักเลี้ยงอีหลีครับนี่ เออมักเลี้ยงอีหลี
อีกตัวหนึ่ง
นี่อีกโซนหนึ่งครับอันนี้เกล็ดแก้วครับนี่
เก็บแก้วคู่หนึ่งแล้วก็ลูกเพาะหาซิปนี่ตัวหนึ่ง
เอ่อเกล็ดแก้วคู่หนึ่งลูกพ่อห้าสิบที่ครับ ตัวออกสีขาวแก้มนี่เป็นตัวผู้หรือตัวแม่
ตัวขาวหลายๆเป็นตัวผู้ครับตัวดำออกแดงนี่เป็นตัวแม่เก็ดแก้วคู่
โอ้ตัวตัวขาวนี่ออกตัวขาวนี่เป็นตัวตัวผู้ครับ
ครับครับ
โอ้ตัวนี้ตัวออกสีกาแฟนี่
ตัวแม่
เป็นตัวแม่
ครับ
ได้ยักสุดเหรอครับนี่
อันนี้ลูกนกครับเพิ่งสั่งเขามา
โอ้ลูกนกเพิ่งสั่งเข้ามา
ครับ
โอ้พี่น้องเอ้ย
นี่นี่แล้วก็เอาลูก
นี่
ลูกพ่อหาซิปใส่น้ำแกแก
ตัวนี้ ตัวนี้ลูกพ่อห้าสิบบ่นี่
ครับครับ
หวยคือเชื่องเลย
โอ้จับได้ครับตัวนี้
จับได้เลย
จับได้บายได้ปล่อยได้
กล้องกาดสีมือแน่พี่น้องมันอยู่ห่มครับ
นี่ผมเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งแมงกำลังเพาะอยู่ครับกำลังอุบไข่อยู่
เอาไปเบิ่งอีกพี่น้องจักไก่จักนกครับเพียบเลยอยู่นี่ <laughs> จักไก่จักนกพี่น้องเอ้ยพุ่นครับ พุ่นอ่ะ จักรถ <laughs> อันนี้ก็ฟาร์มไก่ครับนี่มักเลี้ยงเนี่ยเพิ่นสิเฮ็ดไว้ใต้ห่มไม้ต้มหยังนะครับ
นะครับมันก็มืดแน่
โอ้
มืดแน่นะครับ
ตัวนี้ตัวนี้คว้างนี้ก็มี
ตัวนี้เป็นแม่
ตัวนี้เป็นหลักเลยบ่ครับนี่
ครับครับนี่ครับ
อยากมืดแน่นะครับตะไคร้ทีพี่น้อง
ครับ เพราะว่ามันอยู่ใต้ห่มห่มลำไย
ใต้ห่มลำไรเลยครับนี่
<laughs> ครับ
นี่ครับ
ครับ
ตัวตัวตัวข้างข้างล่างนี่
ไข่ไข่ ตัวแม่ครับ
ตัวแม่เนาะ
ครับตัวแม่ตัวข้างล่างที่มี
โอ้มีคนโนขาวนี่
ปอกขาเนี่ยครับ
ครับปอกขานี่สายกุกครับพี่น้อง
สายกุกครับซี่กุกครับ
สีกุกไว้สั่นข้างบนนี่ตัวผู้เนาะ
ครับตัวมนตัวผู้เป็น
ปลาลอย
ปลาลอยเป็นนกต่อเข้าเจ้าครับ
บ่ลอยบ่
ผมผมซื้อนกต่อเข้าเจ้ามาผสมลองเบิ่ง
อ๋อเป็นนกสายปลาลอยเฮานี่ล่ะ
ครับ ลูกมันก็อยู่ในกรงที่ผ่านมานะครับลูกมันก็อยู่ในตุ่มเชือก้มัดขาที่ผ่านมาน่ะ
โอ โอ้ครับครับครับนี่เดี๋ยวซุ่มตัวนกปลาลอยพอพันธุ์ให้เบิ่งครับใกล้ๆอาจสิบ่แจ้งมาได้พี่น้องหรือสิมาญาติเพิ่นอยู่ก็บ่จักดอกครับ
<laughs>
<laughs> เอาเบิ่งจุดใหม่ครับบัดนี้
ครับมีมีซ้ำเลย
หุ่นขันแตกแซวๆอยู่พี่น้องอันนี้ก็กรงเตรียม
กรงเตรียมครับ
ครับอยู่นี่กรงเตรียมเตรียมผสมคือกันครับแสดงว่า
เอาตัวแม่เข้ากรงไว้ให้มันชินไว้
เอ่อกรงเขาเตรียมผสมนี่มีอยู่หนึ่งสองสามสี่สี่ชุดห้าชุดตัวนี้ครับ
ครับมีอยู่ทางในก็มีครับทางในทางในคอกไก่ก็มีครับ
ฮะ พุ่นครับอีกชุดหนึ่งครับอยู่ในพุ่นไก่ก็หลายพี่น้องอยู่คลองนี่ก็ได้มาฟังเสียงรถขับบ้านนี่พุ่นตัวใดแน่นอบ้านนี่คันเดี๋ยวจอบจอบไปเบิ้งพี่น้องว่าจิมาฟังเสียงเบิ่นขันครับบางหันขันแตกสวดสวดอยู่พี่น้องพุ่นบ้านนี้มาเห็นตื่นกล้องเศร้าซ้ำครับบ้านนี้เอ่อท่านรองครับที่มีพี่มีน้องเพิ่นมาหาก็สิมีแบ่งอยู่ตัวขันมักสายปลาลอยก็มีมักสายผสมก็มีแม่นบ่ครับ
ครับครับพอมีอยู่ครับ
เออ
กำลัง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 เฮ็ดใหม่
ครับคันคันคันถ้าที่มีผู้มักเนาะ
ครับผม
เออสายห้าสิบสายปลาลอย
ครับครับ
สายกุกเนาะอยู่นี่
สายกุกครับสายกุกสายแฟนซี
เอาได้ยินว่าเซียนเฮาอยู่นี่เซียนอาจารย์สิทธิ์เพิ่น
อยู่บ้านนะครับ
มีนกหมานบ่ครับ
ครับครับก็ให้อาจารย์ชิดนะครับ เพิ่นต่อมาให้
โอ้เพิ่นเพิ่นมีนกหมาน
ตัวไหนเหลืออยู่เพิ่นเพิ่นเพิ่นก็เอามาให้
คือว่านกเพิ่นถูกอุบัติเหตุแล้วอันนี้นกต่อเพิ่นเพิ่นหาใหม่บ่ครับ
หาใหม่ครับหาใหม่แต่หามาใหม่แต่เก่ง
หมานพร้อม
ได้ว่าซุมื้อ <laughs> ได้ว่าซุมื้อครับนก
โอ้อยากเห็นเด้บ้านอยู่ไสน้อยเฮือนเพิ่นครับบัดนี้
ครับครับเดี๋ยวท่านจะพาไป
เอาเอาเชิญท่านรองครับมื้อนี้ใส่ใส่ท่านรองประธานสภาครับพาเบิ่งนกหมานพี่น้อง <laughs> เออเพิ่งเอามาซ้ำเด้ครับสืบข่าวมาเพิ่งเอามาแล้วก็ได้ซุมือครับไว้ท่านเพิ่นว่าไปเชิญครับท่านรองบัดนี้พูดนกขันอยู่บ้านก็หลายอยู่ครับ
ครับผมว่า บ่บ่ไปนำบ่ไปนำสิไปตัดกัน
ตัดภาพไปบ้านเพิ่นพุ่นล่ะครับพี่น้อง เอาครับพี่น้อง นี่บ่ครับหลังนี่บ่
ครับครับนั่น
โอ้ นี่ครับพี่น้อง บ้านนกหมานครับของอาจารย์สิทธิ์ ก็บ่รู้ว่ามีอยู่หนึ่งสองสามสี่ สี่ห้าโตบ่ครับ แต่เจ้าของเพิ่นอยู่ไสบ้าน นี่ครับตัวหนึ่งเดี๋ยวเบิ่งนกหมานจักสิแม่นตัวใดพี่น้อง ครับมาเยี่ยมเยียนอาจารย์ผู้เพิ่นมีนกหมานครับพี่น้อง สืบสืบมากับบ่ไกลบ้านผมหรอกครับได้ยินว่าเพิ่นได้มาใหม่ เอ่อนกต่อเพิ่นไปมื้อใดได้มื้อนั้นครับทีมงานเพิ่นรายงานมา มื้อนี้ก็เลยอยากมาเบิ่งนกหมานครับ อ่านกเก่งนี่บ่อึดครับแต่ว่าหานกหมานพี่น้อง นี่เจ้าของเพิ่นครับ นี่ยืนเคียงกับท่านรองอยู่นี่หวัดดีครับอาจารย์สิทธิ์ อ่าหวัดดีครับนี่แม่เว้ย เออ โอ้ยเนาะเสี้ยนลูกทุ่งครับนี่นี่นี่เจ้าของเพิ่น
ครับ
ใส่นกโตแปลมาใหม่น่ะ ตัวนั้นบ่ โอ้ยไปไปถือมาชมพี่ในเพียงอยู่ใส่ให้ชมเนี่ย
เอาเอามาใส่แดดนะ
อืมเอามาพี่ เอานั่นครับแต่ว่านกหมานเดี๋ยวสิถามเพิ่นดอกครับว่า เพิ่นเอามาจากมือแล้ว ได้ยักโตแล้วครับ อาจารย์สิทธิ์นี่ซื้อเหล้า นี่ครับพี่น้องมาแล้วครับ นี่นกหมาน เดี๋ยวให้เบิ้งตนเบิ้งโตกันเนาะพี่น้อง อ่าส่วน นกหมานเนาะมาเบิ้งนกหมานครับอาจจะตื่นกล้องตื่นผมแน่เพราะว่ามัน เออ นี่ครับ นกหมานพะนั่นหมานครับก็ท่านทีมงานเพิ่นว่า เออก็สิตื่นผมแน่เนาะตื่นกล้องแน่ ครับ ตื่นคนนำตื่นกล้องแน่ เป็นนกเสียงใหญ่หรือเสียงน้อยจานสิทธิ์ เสียงกลางจะกูกครับนี่ กูกเดียวมีคารมบ่นอครับ ฮะ นกสองกูกหอยบ่ เป็นริ้วหอย ริ้วจะค่ำครับมันนี่ แล้วแต่สิเฮ็ด หน่อยละห้วยไปอยู่ไก่แท้มาพี่ ย่านผมก็เป็นนกโตบ่ใหญ่ปานใดดอกครับรุ่นกลางๆเอ่อ นี่นกหมานครับ อายุกงจักปีแล้วครับนี่ ฮะ โอ้ นี่เจ้าของเพิ่นครับ เดี๋ยวถามเพิ่นจังหน่อย ไปเอาน้ำเขาเจ้ามาได้โดนแล้วบ่
มันพอเดียนมั้มันพอเดียนเลย
บ่ทันได้พอเดือน แล้วได้ยักโตแล้วบัดนี้
เจ็ดแปดตัวแล้ว
ได้แปดโต
แม่น เก้าตัว
แปดเก้าตัวอาจารย์แม่บ้านเพิ่นว่า
คุณตัวนึงทั้งนั่งคุณ
ตัวหนึงก็อยู่ทำเดี๋ยวอยู่ขังอยู่นี่มีแต่เฉลยเพิ่นบ่
แมน
โอ้กูอยู่นำท่านรองก็มีเนาะ
มี
ปาด
มีพดก็มี
ไปซุมืออยู่บ่ครับ
บ่แล้วบ่ได้วันก็ไปมันแรง
เอาง่ายๆว่าแปดเก้าเทื่อนี่ที่ไปนี่ ไปมือใดได้มือนั้นอยู่บ่
ห้างมือได้ เลี้ยงมือได้ทีละสองคนแล้ว ห้างเสีย
เออเออโหคอนได้ได้สองตัวก็มีมือห่างมือ
แมน
โอ
ข้ามัน มือมันห้มานวะ
มือมันหมาน ปาดโธ่บาน เป็นนกเสียงกลางเป็นนกเลี้ยวแกม
เรียกแก้ม
เออเลี้ยวห้างเทียก็หลายคำบางเทียก็บ่หลายคำ แล้วแต่มันสิเฮ็ดติ
แล้วแต่
เออมีคารมบ่อาจารย์
ขันแล้วก็คู่เหียกตัว
อ๋อมีขัดมีหนุนบ่ซั่นดอก
มีมี
มีอยู่บ่
มีอ่างพร้อม
อ๋อมีอ่างจะคว่ำครับ
อ่างพร้อม
สองคว่ำสามคว่ำไปจังซี่บ่หรือจะคว่ำ
กูอ่างได้ดอกมันนั่น เฮ็ดมันเฮ็ดม้วนเนาะตัวนี้
ฮะ
เฮ็ดม้วนแต่ว่ามัน
เฮ็ดบ่ม่วน
เฮ็ดม้วนมันม้วน เสียงมันม้วนปานใด
เสียงมันบ่ม่วน เอ่
เสียงห่วย
อเสียง
เสียงกลาง
เฮ็ด เอา
มันขันถ้ามันเหียกมันคูมันเฮ็ดสุดเฮ็ดตัวทีบตัวแดดนะนกตุน
เออ
ก็เข้าไปก็ถือรอดแต่มัน รอดยากนะ
คันได้เข้าห่วมต้นนี่รอดยาก
แม่น
ขันโยนหลายติ
ขันนตัวเข้าไปห่วมแล้วมันเหียกมันเฮ็ด ตัวอย่างทั้งคู่ทั้งอันนี้
อืมอันนี้ขออนุญาตเพิ่นเด้อครับที่เอาถ่ายรูปเพิ่นครับ
ส่วนส่วนมากก็สิขันโยนก่อนบาดคาเขาไปห่วมต้นก็เหียกอันนี้ มีคู่คู่ทีนี่
อืม
คู่ทีมัน เฮ็ด มันเฮ็ดหลายคำอยู่จักอิหยังเนี่ยล่ะบัดนี้
อืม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  เอาภาพไปเบิ่งเฉลยเพิ่นแหน่ครับบัดนี้ เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งเฉลยเนาะเพิ่นเว้าบ่เก่งปานใดครับ บ่เก่งเซียนปลาครับไปอย่างเดียว เออโอ้ยระวังเจ้าของถิ่นมาใกล้นกเด้อนี่นี่ก็เฉลยเพิ่นครับนี่ เอาเฉลย อยู่นี่ที่มีแต่เฉลยเพิ่นครับหนึ่งสอง
ด้านหลังก็มี
อืม อืมเฉลยครับ เฉลยเพิ่นครับ เก้าตัวพี่น้อง
ได้ครับ เมื่อวานได้ถึง
เมื่อวานนี่ก็ได้บ่อาจารย์ ตัวใดได้ตัวใดเมื่อวานนี่
วันวันลงไป
หรือเมื่อก่อนนี่บ่ เสียงใหญ่หรือเสียงน้อยนี่ ขออนุญาตครับนี่ ตัวเพิ่นได้มาใหม่ล่าสุด
ครับ
ลกปีกไว้อย่างดีเลยครับ
แม่น
แสดงว่าตัวนี้เพิ่น เพิ่นที่พิเศษกว่าหมู่มั้งครับพี่น้อง ถอนปีกไว้เลยครับนี่เฉลยครับ เป็นหยังคือถอนปีกอาจารย์
บ่ได้เอาถุงไปใส่มัน
โอ้ ว่าเป็นคัดไว้บ่ได้เอาถุงไปใส่ ยามมันบินหนี ยามมันบินก็เลยถอนไว้ โอ้ยครับนี่ครับ เออมีมี มีนก ต่อตัวเดียวนี่ละติ เออตัวนั้นเด้ตัวนกแอบได้สั่นยังบ่สั่น
นี่
โอ้บางนั้นบ่
เยี่ยม
โอ้ นี่ครับ พี่น้อง นกหมาน นกหมานว่าสั่น ปาด เอาให้เบิ่งให้ชมอีกเทื่อนึงพี่น้อง ซื้อเพิ่นวางไดเนาะครับนี่
โอ้จะซื้อ
บ่มีซื้อ สายสายสายปลาลอยครับพี่น้อง สายปลาลอยแล้วก็สายปีนบ่หรือสายไม้เสา
ปีนเอาแล้ว
ปีนครับสายปีนครับนี่เพิ่นก็ยังแข็งแรงอยู่ บ่เนี่ยเฒ่าปานใดยังสิ หนุ่มๆอยู่ เป็นนกเสียงกลางมีริ้วแก้มมีอ่างน้ำ
อังแล้ว
อืมเป็นนกกุกเดียว บ่ กุกเดียวแล้วก็มีริ้วแก้มน้ำครับ ริ้วแก้มริ้วหอยก็ว่ากันแต่ละผู้ที่เรียกไปเนาะพี่น้องแล้วก็มีอ่างพร้อมว่าซั่นเพิ่นว่า บาดนี้สิจดคู่ให้เบิ่งมันสิคู่บ่ครับบาดนี้อาจารย์ เอาตัวนี้ลงมา ตัวนกฝึกนี่ลงมาใส่เพิ่นกันน่ะ เอาเพิ่นสิคู่ให้ให้เบิ่งบ่พี่น้อง
คู่เป็นคู่
นี่ครับฟังเสียงครับพี่น้อง นกหมานครับ บ่ถึงเดือนได้เก้าโตครับ หาลังมือได้สองครับ
ถ้าจอดสำเนียงไปไม่แล้วไปลอยไป
นี่ครับ
ไปผมไม่ได้เอา
ไปไป
หากที่มีผู้สนใจเปิดแบงค์บ่อาจารย์ แบ่งให้เขาเจ้าไปเล่นบ่ที่มี ทีมงานเพิ่นมาหาซั่นดอก ฮะ
ยังไปเฉลยแล้วมันมีตัวเดียว
ตัวเดียวก็หาไม่แล้วเขาเจ้ามาหานี่สิแบ่งแต่เฉลย
บ่ได้แล้ว
บ่
ไปหารอซื้อยังบ่มีอยู่
บ่เอ้า
หา
โอ้ครับบาบ้านนี่เปิดแบ่งไว้ซั่น
ไม่เอาเนี่ย
อ๋อ ไปขอแบ่งน้ำเขาเจ้ามาหลายเป็นไหนครับอาจารย์นี่
พันเดียว
อ๋อเพิ่นไปขอแบ่งมาหนึ่งเท่าว่าซั่นครับ เออหนึ่งเท่าว่าซั่นอยู่ใกล้กันอันนี้สายปีน อ่าผู้นี้สายปีนครับนี่ของวันผู้นี้ท่านรองนี่สายเลี้ยงครับนี่ <laughs> <laughs> มักเพาะมักเลี้ยง เอาจังสั้นก็ หาที่มาหอดเฮียนหอดซ่านเนาะหาที่มีผู้คนสนใจก็มา จังมาหาอาจารย์เพิ่นครับเสียงก็ได้ฟังกับตัวบ่ใหญ่ปานใดซ้ำนี่แหละครับพี่น้อง กันท่านคลิปนี้ ผมก็สิจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าพอกันไหมครับช่องอีสานบ้านผู้ใหญ่น้อยเนาะ นะครับมื้อนี้ มาเบิ่งนกซานกลือเพิ่นเพิ่นได้มาเดือนเดียว เอ่อได้นกเก้าตัวครับผมต่อเบิดปีครับผมยังบ่ทันได้ได้พ่อแปดเก้าตัวอยู่พี่น้อง เออเพิ่นว่าเพิ่นเอามาเท่าหนึ่ง ก็พบพ้อกันไหมครับคลิปหน้า สวัสดีครับ อ่ะสวัสดีพี่น้องเขาเนี่ยครับ ครับนี่ร่องครับนี่